ร้านเจในเมืองซัวเถา คนละยี่สิบห้าเหรียญก็ตกประมาณ คูณสี่ก็ประมาณร้อยบาทเศษๆมีทั้ง ข้าว เส้นข้างบนเป็นผลไม้ โอ้สารพัด น่าจะมีอาหารสักห้าสิบอย่าง นี่ประเภทแป้ง กับข้าว แล้วก็เป็นพวกเครื่องปรุงเครื่องพริก ตังกวยข้างบนเป็นพวกขนม ผัก ข้าวต้ม เป็นพวกผัก ตอนนี้ยังมีพวกร้อนๆด้วยอ่ามีให้ ให้ทอดให้เก็บร้อนๆด้วย นี่เป็นนี่เป็นพวกน้ำต้มน้ำแกงโอ้โห นี่เป็นร้านที่อยู่ในตัวเมือง คนกินก็สะดวกนี่เป็นพวก ของหวานของแถม ทั้งหมดหัวละร้อยนะ ไปเมืองไทยจะเจ๊งไหมเนี่ย ไปเมืองไทยจะเจ๊งไหมเนี่ย นี่จะต้องมีพวกเศรษฐี เอ่อคอยสนับสนุนนะให้ทุนเกื้อกูลโดย ความเชื่อเรื่องของการทำบุญ การปล่อยสัตว์นี่วิธีคิดแบบมหายานที่ เสียสละทรัพย์เพื่ออวัยวะเสียสละอวัยวะเพื่อชีวิต นี่คือ บรรยากาศทั้งหมดวันนี้คนน้อยเพราะว่าฝนตกหนักมากเลย เรามาช่วยเขากิน หกคนก็เลยได้เงินเพิ่มขึ้นพอสมควร